ใช้ fuso ในบ่อดินเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยเรื่องการบรรทุกดิน
ได้ลองขับ fuso แล้วรู้สึกว่ากำลังเหลือครับ
ความแข็งแรงเรื่องบ่อดินเนี่ยผมก็ เชื่อมั่นใน fuso นะ
ยกดัมไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแคทชลากรเศรษฐบรรทัศน์อีกแล้วค่ะ วันนี้แคทพามา Test Drive นะคะ รถ Fuso เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี ค่ะ เป็นตัวดัมที่เราภูมิใจนำเสนอมากนะคะ แล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ เราจะพิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่ารถดัมคันนี้นะคะ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ตัวนี้ใช้งานจริง แล้วก็บรรทุกจริงแล้วเนี่ย ความรู้สึกลูกค้าจะเป็นยังไง และแข็งแกร่งอดทนขนาดไหน ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เราจะนำรถ Fuso เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี รถดัมคันนี้นะคะ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ไปบรรทุก ดินที่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามกันมาดูเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสราวุธแอนเพชรครับขับรถบรรทุกดินมาสองปีแล้วครับผมได้ลองขับ fuso แล้วรู้สึกว่ากำลังเหลือครับ feeling คือขับแบบนิ่มนวล smooth ครับ กำลังจะมาเรื่อยๆครับการทรงตัวดีดีมากเลยครับไม่โคลงเคงคือว่าหนึบครับคัสซีกับช่วงล่าง ใหญ่ใช้ได้เลยครับคือบึกบึนแข็งแรงครับยก dump ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับผมยกคลัตช์นี่ dump ขึ้นเลยครับขับลงพื้นที่ขรุขระรู้สึกว่าการทรงตัวดีอยู่ไม่ ไม่สะบัดเท่าไหร่ครับ เจอหลุมเจอเนินอะไรเงี้ยครับขับ fuso แล้วผมชอบครับ ถ้ามีโอกาสจะซื้อแน่นอนครับผม
ใช้รถ fuso มาเนี่ยตลอดเลย ตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นมาจน ทุกวันนี้มี fuso ตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ยก็ใช้อยู่หลายคันอยู่นะทั้งหัวลากแล้วก็ทั้งรถ fuso เดี่ยว นะก็ทำมาจนบ่อใหญ่ขนาดนี้ก็สามร้อยกว่าไร่แล้วครับ ก็ใช้แล้วก็ปัญหามันน้อยไงแล้วก็ ความแข็งแรงเรื่องบ่อดินเนี่ยผมก็ เชื่อมั่นใน fuso นะ เพราะว่ายี่ห้ออื่นก็มีใช้บ้างแต่ก็ ดูแล้วผมก็ยัง รักใน fuso อยู่ ซื้อ fuso ที่กิจเศรษฐีตลอด ไม่เคยผิดหวังเลยที่กิจเศรษฐีตลอดเลยครับผมใช้ fuso ในบ่อดินเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยเรื่องการบรรทุกดิน จนกระทั่งไปถึงหน้างานที่มี มีความ ลำบากของดินหรือดินอ่อนตัวหรืออะไรเนี่ยมันมันมันใช้ได้ดีมากนะ fuso เนี่ย
นอกจากรถคันนี้เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งและอดทนเหมาะกับงานบรรทุกดินแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆของที่สุดของปีนี้เลย ใครสนใจเนี่ยขอให้รีบเลย เพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ ร้อนแรงมากแล้วก็หมดเขตภายใน สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ ก็สำหรับผู้บรรทุกดินนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถรีบสอบถามมากับทางกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์ได้เลยค่ะ รับรองว่าโปรนี้ปังแน่นอนค่ะ